เลยวัตถุเนี่ยเอาวัตถุมาเกี่ยวข้อง วัตถุหก วัตถุหก วัตถุหกมีอะไรบ้างล่ะ นะขึ้นนำหน่อยค่ะ จักขุ
อ๋ออืม
จับหูวัด
อ๋อ อ๋อ
คุณเอก
โอ้ตาพูดต่อนะ
คุณเอก
อ๋อ
ยังอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย
อ๋ออะไรเงี้ย
จักขุโสตะ
คานะชิวหากายะ
กา นะ
จักขุโสตะคานะ
ฆานะ ชิวหากายะ
กายะ
คานะ ชิวหา
กายะ
โอ้เดี๋ยวนะคะ มีอะไรลบไหมเนาะ
หทัย
น่ามาอ่านนะครับมีข้างหลังลบครับผมแต่งข้างหลังอะอาจารย์
ฮะ อ๋อ
ครับผม
เดี๋ยวคานะ
ไปดิน เอาไปข้างนอกเลยไป
ชิวหา แล้วก็
กาย
กายะ สุดท้ายคืออะไรนะคะวัตถุอ่ะ
หทัย
ตอนนี้เป็นหทัยได้แล้วอ่ะ
อ๋อครับ
หทัยทวารไม่มีแต่หทัยวัตถุมี
แล้ว
นะ
ครับครับ
ย้ำเหลือเกินนะหทัยทวารเนี่ยนะ จักขุโสตะคานะชิวหา
โสตคานะชิวหากายะหทัย
หัตถยะนะกายะทีนี้ในส่วนของ5อย่างนี้นะคะ เนี่ยภาษาทรูป5
ภาษารูปห้า
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หัตถยะก็เป็นรูปไหม
เป็น
เป็นอะไรฮะ
หาไทยอะครับ
หัตถยเนาะ
หาไทย
ใจ
ใจเลย ก็หาไทยก็อยู่ในรูปอะครับอยู่ใน
เป็นหทัย
ในหาไทยรูปหนึ่ง
อัจฉริยะลูก
นี่หัตถยะนะ
ครับ
หัตถยะเหมือนกัน หัตถย
หาไทยรูป
หัตถยรูป
ครับ
ก็คือวัตถุรูปอะค่ะเนาะหัตถยรูปก็คือวัตถุรูปนั่นแหละ ทั้งหมดนี้เป็นรูปหมดเลยนะคะ
ครับ
รูปธรรมหมดเลยนะ
วัตถุคือ
แตกต่างกันเนาะ
ใช่ครับ
ต่างกันหน่อยหนึ่ง
อันนี้เป็นนาม
ทวารเนี่ย
มา
ทวารอันสุดท้ายเป็นนามนะ
เอา
เป็นจิตครับ
ใช่ไหมคะ แต่ถ้าว่าวัตถุเนี่ยเป็นรูปหมดเลย
ครับรูป
แล้วรูปพวกนี้จะต้องถูกนามอาศัยนะ
ครับ
ถูกนามอาศัยที่นามจะอาศัยได้เนี่ยนามพวกไหนอ่ะก็นามพวกที่มีจิต14นี่
จิตครับ ครับ
ต้องมาอาศัย นามพวกนี้ต้องมาอาศัย นะคะ ทวารอารมณ์วัตถุเวทนาเหตุอันนี้วัตถุได้แล้วนะมาเกี่ยวข้องเวทนากับเหตุเนี่ยเกี่ยวข้องบ้าง ก็ว่ากันไป เนาะอันนี้ในส่วนของการที่เราจะต้องเรียนรู้ในการนำเอามาเพื่อที่จะ ขึ้นสู่วิถีจิต
ครับ
ทีนี้เดี๋ยว จะต้อง นำเอา จิตมาแล้วก็ดึงเอากิจเข้าไปใส่ นะคะเมื่อเอากิจเข้าไปใส่แล้วก็ดึงออกมาอีกจุดหนึ่งว่าจะเอากิจอะไรที่มาทำหน้าที่อะไรเพื่อที่จะอยู่ในหรือนอกวิถียังไงเดี๋ยวว่าค่อยว่ากันนะ ตรงนี้มีใคร ไม่ทันหรือว่าสงสัยตรงไหนไหมคะ
ดูละเอียดแล้วครับ ละเอียดเลย
ฮะ
ดึงรื้อฟื้นได้ละเอียดครับกำลังดึงกำลังดึงอยู่ครับ
รื้อฟื้นรื้อฟื้น รื้อฟื้นรื้อฟื้น
กำลังตีดึงอยู่เลยเนี่ย
ขำมากเลยรื้อฟื้นได้ละเอียด แสดงว่าเคยละเอียดมาก่อนนะเนี่ย
อ๋อ กำลังดึงอยู่ครับดึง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 
แสดงว่าละเอียดมาก่อนถึงว่าดึงออกมาแล้วจำได้นะ โดยเฉพาะธรรมอารมณ์นะฮะสังเกตให้ดีนะธรรมอารมณ์นี่เป็นอารมณ์ที่เยอะมากเลยนะ อย่างรูปาเนี่ยเห็นทางตาใช่ไหมฮะ
ครับ
เนี่ยศรัทธารมณ์เนี่ยเป็นเสียงที่ได้ยินทางหู ถ้าเราสังเกตนะคำว่าอารมณ์เนี่ยแปลว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีจำได้ไหมฮะ
ครับ ครับ
ไปอ่านสุดท้ายเป็นอะไร
แสดงว่าไอ้ส่วนที่น่ายินดีนี่ก็คือ
หลังตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเป็น
รูปใช่ไหม
ใช่
รูป
หัตถยรูป
ไม่
อ๋อนี่หัตถยะค่ะคุณรัฐคะ
ตัว
ขออภัยหมายยิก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 หัตถยะ
หัตถยรูป
ต้องมี
อะไร
การอะไรนะ หัตถยะ หัตถยะรูป หัตถยะรูปค่ะ
เป็นรูปธรรมใช่ไหม
เป็นรูปธรรมหมดเลยค่ะ
เป็นรูปธรรม
มันอยู่ใน
ถ้า
ทั้งหมด
มัน
วัตถุ
ที่เป็นวัตถุ
อยู่ใน มันอยู่ใน 28 ครับ
ถ้าวัตถุหกเนี่ยเป็นรูปหมดเลยนะคะ
รูปธรรม
เป็นรูปธรรม
แต่ตรงเนี้ยนะคะคุณรัฐทวารนะ ทวารทันนะคะ
ค่ะ
ทวารทันนะ
อืม
ทวารสุดท้ายเนี่ยเป
เป็นนามใช่ไหม
็นนาม
อืม
เป็นวัตถุเป็น
นะ นี่เดี๋ยวจะพาหาตรงเนี้ย
ทวาร
เดี๋ยวจะพาหาตรงเนี้ยนะ
ทวาร
นี่มาตีความหมายขยายความรู้ตรงนี้นิดนึง เนี่ยค่ะคำว่าอารมณ์อารมณ์แปลว่าอะไรนะคะตะกี้ น่ายินดีใช่ไหมคะ อารมณ์เป็นสิ่งที่น่ายินดี เป็นสิ่งที่น่ายินดีของอะไรฮะ ของจิตกับเจตสิก และจิตกับเจตสิกเนี่ยตอนนี้พูดถึงอะตาเราอะเห็นไหมฮะ ก็ถามได้ก็เห็นกันอยู่นะ ถามได้ ถ้าตาเห็นอย่างนี้แสดงว่าตาเห็นรูปอารมณ์ นี่คือรูป นะคะที่ท่านทั้งหลายเห็นในนี้ก็คือนี่รูปนะคะนี่รูปเนี้ยเป็นสีต่างๆนะจริงๆเป็นสีต่างๆใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าเราไม่เห็นเป็นสี
ครับ
เพราะว่าเราวิปลาส
ครับใช่ตอนนี้สมองไปแล้วครับ
เราวิปลาสกันนะจริงๆแล้วเป็นสีต่างๆแต่เห็นทางตา นะสีต่างๆนี่เห็นทางตา เสียง ได้ยินทางหู
อืม
ถูกไหมคะ กลิ่น
ทางจมูก
ได้ทางจมูกเอาหูไปดมกลิ่นก็ไม่ได้ถูกไหม เอาตาไปได้ยินเสียงก็ไม่ได้ นั่นเลยค่ะนะของใครของใครนะ รส รสนี่คือได้ทาง ลิ้นนะ เย็นร้อนอ่อนแข็ง ทางกายถูกไหมฮะ ธรรมอารมณ์อารมณ์ที่เกิดทางใจเนี่ย
ครับ
มันก็ต้อง เกี่ยวกับเรื่องของใจ
จิต
ไปรู้ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าอันนี้ตาหูจมูกลิ้นกายอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของใจเข้าไปรู้ล้วนๆเลยเนี่ย
ภายในเลย
ภายในค่ะ ต้องอย่างนี้ด้วยไหมฮะ
ครับถึงใจครับ
ถึงใจเลยถึงใจเลยนะ นะ แยกตรงนี้ค่ะอารมณ์ แล้วก็ ในส่วนของ รูป เสียงกลิ่นรสสัมผัสเอาตรงนี้ก่อนอารมณ์เป็นสิ่งที่น่า ยินดี ของจิต
และเจตสิก
บวกใช่ค่ะเจตสิกนะคะอารมณ์เนี่ยนะ
ครับ
นี่อารมณ์เนี่ยเรามาดูว่ารูปก็เป็นอารมณ์ สิ่งที่เห็นทางตาเนี่ยค่ะ
ครับ
เป็นสิ่งที่น่ายินดีของจิตกับเจตสิกคู่หนึ่ง
ครับ
ที่อยู่ตรงตา เพราะว่าตาเห็น ถามว่าคำว่าน่ายินดีตรงนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับโลภะนะ
ครับ
ไม่เกี่ยวกัน โลภะเกิดที่ไหนคุณเอก ปกติมีโลภะเกิดที่ไหน
ที่ใจ
ไม่ใช่ตาเหรอฮะตาเห็นชอบเลยเนี่ยข้าวกล่องยิ่งอยู่เลย
ดูสิดูสิ
ตาเห็นแล้วมันก็มากระทบที่อะไรใจ
เห็น กระทบใจใช่ไหมอ๋อครับ
ตาเห็นก็ต้องกระทบที่ตาก่อนไหมถูกไหมคะ
ก่อน
กระทบที่ตาก่อนเพราะว่าที่ตามีผัสสะไหม ที่ตามีผัสสะไหมคะ
มีครับมี
มีสิศัพท์เจ็ดเกิดที่ตาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
<laughs> มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ศัพท์เจ็ดเกิดที่ตา
ใช่ครับ
ศัพท์เจ็ดนี่คืออะไรนะคะ
นี่แหละครับ
สัพพะเจตสิก
สัพพจิตตศาสนาเจ็ด
ศัพท์
ผัสสะเวทนาสัญญาเจตนา
ตัว มันมีทั้งหมดเลย
ศัพท์เจ็ดนะ
ศัพท์เจ็ดครับ
เกิดที่ตาเพราะนั้นทุกครั้งที่ตาเห็นรูปนะคะเห็นรูปรูปนี้คือสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตทั้งหมดถูกไหมคะ
ใช่ครับ
จิตกับเจตสิกคู่นี้ยินดีได้หมดเลย
ครับ
แต่ไม่เกี่ยวกับโลภะโลภะไม่ได้เกิดที่นี่ โลภะไม่ได้เกิดที่หูหูได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแล้วชอบเลยไหม
ยังเลยครับยังยังยังครับยัง
ยัง รีบปฏิเสธก่อนนะ
รู้ละรู้ทันละรู้ทันละ
พอหูได้ยินเสียงแล้วชอบทันทีแสดงว่าตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยใกล้กันมากเลยนะ
เร็วมันเร็ว
ตอนกลางวันเนี่ยทานข้าวได้กลิ่นอาหารปั๊บเนี่ยลงมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ชอบเลย มันกระทบที่เนี่ยผัสสะเกิดที่นี่ผัสสะเกิดที่นี่ที่นี่ก่อนนะคะ เกิดทุกที่สุดท้ายมาลงที่
ครับ
ใจ
ครับ
โลภะอยู่ที่หัวใจ นะคะ
ครับ
โลภะอยู่ที่หัวใจ โลภะไม่ได้อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกาย
ครับ
นะทีนี้เมื่อรู้ว่าโลภะ มาอยู่ที่ใจ โลภะยินดีพอใจในรูปที่เห็น รูปเป็นอารมณ์ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
เสียงเป็นอารมณ์
ครับ
เสียงเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะ
ครับ
เสียงเป็นอารมณ์เป็นสิ่งที่น่ายินดีกลิ่นเป็นอารมณ์กลิ่นเป็นสิ่งที่น่ายินดี รสเป็นอารมณ์รสเป็นสิ่งที่น่ายินดี
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงมาอีกแล้ว
หนาว
กุศลวิบาก กุศลวิบากกำลังทำงานอย่าเอาขึ้นนะคะ
ร้อน
กุศลวิบากกำลังทำงานเพราะนั้นคนที่อยู่ข้างหลัง คุณรัฐเป็นต้น
กุศลวิบากเกิดขึ้นแล้ว
รับกุศลวิบากไป
หนาว
รับวิบาก
กุศลวิบาก
ไอ้นั้นในส่วนตรงนี้นี่
เป็นส่วนผลวิบาก
กำลังว่าโผฏฐัพพะคือเย็นเป็นอารมณ์
ครับ
นะคะ อะไรยินดีในเย็น กายประสาทะหรือว่ากายวิญญาณที่อยู่กับกายประสาทะ
กายะ
กายประสาท
อ่ะ อ่ะ
กายวิญญาณ
แหมรู้สึกว่า
ประสาท
จะแยกพรรค
ประสาท
เดี๋ยว
พวกแล้วนะ
ประสาทประสาท
ประสาทประสาท
ประสาท
ผิว
รู้สึกจะแยกพรรคพวกแล้วนะคนหนึ่งตอบกาย
สัมผัส
ประสาท
ประสาทะ
นั่นก็วิญญาณ
ประสาท
อีกฝั่งหนึ่งตอบกาย
มาข้างในไง
วิญญาณ
วิญญาณ
กระทบกายอ่ะ
มาด้วยกันหรือเปล่า
ใช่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 
ก็อยู่กาย
กายสัมผัส
กระทบกายอ่ะ
กายสัมผัส
กายสัมผัสกาย
กระทบกาย
เออ
สัมผัสแต่มันไอ้นั่นมันรู้สึกในใจ
ถามว่าตอนนี้
ใช่ใช่อันนั้น
ตัดสินไงมันตัดสิน
ใช่ใช่เขาตัดสินแล้ว
มันตัดสินแล้ว
อะไรที่ยินดี อารมณ์ อะไรที่ยินดี โผฏฐัพพะ อะไรที่ยินดี เนี่ย ตัวกระทบอะค่ะเรียกว่าอะไรนะกายไอตัวโผฏฐัพพารมณ์ใช่ไหม
ครับ ครับ
เดี๋ยว
ระหว่าง กาย
ตัวลืม
ตั้งใจฟัง
ตั้งใจฟังมากเมื่อกี้เฉยไง
ตั้งใจ ว่าจะ
ระหว่างกายประสาทะกับกายวิญญาณอะ
โอ๊ยมีแล้วตก
โอ้โห ได้อารมณ์มากเลย
เสียอารมณ์มากเลยเอาใหม่เดี๋ยวกำลังตั้งใจ
ระหว่างกายประสาทะกับกายวิญญาณอะไรที่เป็นผู้รู้อารมณ์ ยินดีในอารมณ์
รู้ก็ต้อง
ยินดีในความเย็นน่ะ
รู้ในอารมณ์
รู้ก็ต้องเป็น
กาย
วิญญาณ
ยินดีในอารมณ์อ่ะตอนนี้
วิญญาณ
ก็ต้องรู้
กำลังยินดีในอารมณ์อ่ะตัวไหน
กายะ
ธรรมารมณ์ปะ
รู้ก็ต้องวิญญาณ
กายวิญญาณ
ต้องวิญญาณแล้ววิญญาณอันนี้
ก็ต้อง จิต
ชื่อว่าอะไรฮะ
อะไร
ตะกี้พูดถูกแล้วนะพูดอีกรอบสิ
กายวิญญาณจิต
กายวิญญาณ
ธรรมารมณ์เหรอ
กายวิญญาณ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ โผฏฐัพพารมณ์
คน
ร้อนเย็นร้อนเย็นอ่อนแข็ง
เย็น
โผฏฐัพพารมณ์
เย็นร้อนอ่อน
ร้อน
เย็นเย็นเนี่ยเย็นเนี่ยเป็นรูปหรือเป็นนาม
แข็ง เป็นรูป
โอ้โห
โอ้ยเย็นพูดซะเร็วเลย
ไม่ไม่ไม่มันไม่มีรูป
เย็นเป็นนาม
เป็นน้ำพูดซะเร็วเลยพูดซะเร็วเลย
เป็นน้
รูปเย็นไง
คุณมนูคุณจำ นะวันไหนถ้าคุณเอกมาคุณจะต้องตอบแทนนะ
เร็วมากเลยตอบเร็วมากเลย ลืมคิด
เรียกว่ามีตัวเป็นตัวตายนะ เย็นนะ เย็นเป็นรูปหรือเป็นนามคะ
น้
เป็นน้
น้
โอ้โห
ำเป็นความรู้สึกไง
ำความรู้สึก
สวัสดีค่ะทุกท่านกลับกันเถอะ
เย็นอยู่นี่
เย็นเป็นรูปหรือเป็นนาม
เป็นนามรูปรูปเหรอ
ำเป็นลูก
เดี๋ยว
เย็นร้อนอ่อนแข็งอ๋
ยุ่งอะไรด้วยเนี่ย
อ้าวผมก็พูดถูกแล้วแต่แรกอ่ะ
อ
เป็นลูก
ไอเราก็คิดว่าความรู้สึกเลยเป็นนามเข้าใจอย่างนั้นอ๋ออยู่ตรงนี้
เออพอพูดถึง ถอยจ้าบเลย
โอ้
เออผมตอบถูกแล้วนะ
รูป
เย็นอ่ะเป็นรูปใช่ไหม
เป็นรูปครับ
เย็นร้อนอ่อนแข็ง
ให้ดูในรูปเย็นร้อนอ่อนแข็ง
เย็นอ่ะเป็นรูปแต่พยายามอย่าดูตรงนี้นะให้คิดก่อนนะ
ใช่
รูปตัวเนี้ยกระทบกับอะไรฮะ
กายะ
กายะอะไร
กายะวิญญาณยะกายะมันอะไรอะ
กายะ
ช่วยตอบหน่อยสิ
คุณเอกบอก
กายประสาท
มีพวกไว้ทำไมเนี่ย คุณเอกบอกมีพวกไว้ทำไมเนี่ย
กระทบกระทบโผฏฐานเหรอครับ
ใช่
เรียกแกนกายกายประสาท
นะ เย็นนี่กระทบกับอะไร
กาย
กายประสาทรูป
กายประสาททุมีไหมฮะ
เย็น
ไม่มี
กายประสาททุมีไหมฮะ
กาย
ปราสาทรูปเหรอ
ไม่ใช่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 มันเป็นประสาทรูป
ปราสาทรูปปะ
เอาใหม่เอาใหม่กายประสาทเลยนะ
ไม่ใช่มันเป็นประสาทรูปค่ะ
เย็น เย็น
โอ้โห
ไปเป็น
เขาตอบทีเดียวเขายิงนก
ไปทั้งหมดเลย
กายประสาททุ
อืม
เป็นประสาทรูป
กายประสาทนะเขาอย่าประสาทะนะ อันนี้เป็นรูปหรือเป็นนาม กายประสาทะเป็นรูปหรือเป็นนาม
เป็นรูป
กายเป็นรูป
มั่นใจหน่อยเป็นรูปหรือเป็นนามคะ
เอ้ยประสาท
รูป
รูป
รูปกายประสาทเป็นรูป
กาย
พยายามอย่าดูนะ
ไม่ดูครับ พยายามจะเสียงเบาสุด พูดเสียงดังจัง
จะ
ตอบก็ได้ตอบ
ไม่มั่นใจ
เออ
ก็ได้
จะไม่มั่นใจ
พอเสียงดังปุ๊บแป้วเลยอย่างเงี้ย
ทีนี้ ต้องมีวิญญาณถูกไหมฮะ
ครับ
ที่มาอาศัยกายประสาทะนี้ใช่ไหม
ครับ
กายประสาทะนี้นะจะต้องมีวิญญาณนั้นมาอาศัยวิญญาณนั้นชื่อว่าอะไรนะฮะ
กายะ
กายะอะไรฮะ
กายะวิญญาณกายะวิญญาณ
กายวิญญาณกายวิญ
กายวิญญาณใช่ไหม
ใช่ใช่
พูดดังๆ
ไม่มันแรงก็ได้ครับ
ไม่ค่อยมั่นใจแล้ว
ไม่ค่อยมั่นใจแล้ว เราต้องรับหมดเป็นรูปเลยครับมันต้องรับ
กายวิญญาณ
กายวิญญาณ
กาย
ทำไมถึงชื่อว่ากายวิญญาณเพราะว่า สิ่งนี้นะฮะวิญญาณวิญญาณก็คือตัวจิต จิตบวก
เจ็ด
ศัพท์เจ็ดใช่ไหม
ใช่ครับสับเจ็ด
สัพพะเจตสิกเจตสิก
ถูกไหมฮะจิตบวกศัพท์เจ็ด มาอาศัย กายประสาทะนี้ประสาทะนี้เป็นรูปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นามมาอา รูปชนิดนี้รูปชนิดนี้เนี่ยก็เรียกว่ากายนะคะรูปชนิดนี้เนี่ยมันเป็นกายทางกายนี่แหละนะเพราะฉะนั้น วิญญาณที่มาอาศัยตรงนี้จึงชื่อ
กายวิญญาณ
กาย
ใช่ค่ะนะชื่อเหมือนกันกับแม่ตัวเองอ่ะหรือไม่ก็ชื่อเหมือนบ้านที่ตัวเองอาศัยอ่ะ อันนี้เหมือนบ้านเนาะ จิตกับเจตสิกเหมือนผู้อาศัยบ้านถูกไหมคะเมื่อมาอาศัยเขาตัวเองจึงชื่อเหมือนบ้าน นะ ทีนี้อีกรอบหนึ่งนะ อาการเย็นตรงนี้เนี่ย อันเดียวกันนะ
ถ้า ครับถ้าเป็นอาการก็จะเป็นนามละ
อาการเย็นความรู้สึกเย็น
ครับรู้สึก
ความรู้สึกเย็นนี่คืออาการเย็น
ครับ
ความรู้สึกเย็นอาการเย็นเนี่ยเป็นรูปเหมือนเดิมเป็นรูป
เป็นรูป
อาการก็ยังเป็นรูปอยู่ใช่ไหมคะ
อาการความรู้สึกอาการ
ก็ยังเป็นรูปอยู่
ก็คือสภาวะลักษณะของเขาไง
อ๋อลักษณะของเขา
ก็ยังลักษณะ
ลักษณะของเขา
ครับครับลักษณะของเขา
ให้มองเป็นลักษณะของเขา
อาการของเขาลักษณะของเขาก็คือเย็น
อ๋อแบบ
เนี่ยตอนเนี้ย
อย่างเงี้ยอ๋ออย่างโอเคครับ
เป็น
รู้สึก
ครับครับลักษณะอาการอ๋อโอเค
อาการให้นึกภาพเป็นอาการมันก็เลยเป็นรูป
ใช่ใช่โอเคครับ
เป็นรูปนะ
ไม่ใช่รู้สึก
เป็นรูปนะ
ครับครับครับ
ตัวนี้เป็นอารมณ์ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เย็นเนี่ยเป็นอารมณ์นะ
เจ้าค่ะ
ทำไมถึงบอกว่าเย็นนี้เป็นอารมณ์เพราะว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีเข้าใจใช่ไหมคะ
ยินดีของจิตและเจตสิกใช่
น่ายินดีของอะไร
ของจิต
จิตกับเจตสิก
ครับจิตและเจตสิก
ที่เกิดทางกาย เข้าใจนะคะฉะนั้นร่างกายเราทั้งร่างเนี่ยตรงไหนตอนนี้ถ้ารู้สึกเย็นแสดงว่ามีวิญญาณมาอาศัยอยู่ที่นั่น
ฮะ
ทั้งหมดเลย
มีวิญญาณมาอาศัย
แล้วจะตกใจไปทำไม
วิญญาณ
ในเมื่อ
แถวนี้
วิญญาณอะไร
อ๋อครับ
ใช่ไหม
มันมาตั้งนานแล้ว
วิญญาณเย็นวืบเย็นวืบด้วยอ๋อเหรอ
วิญญาณของตัวเอง
ไอ้นั้นถึงบอกได้ว่าเนี่ยโผฏฐัพพาใช่ไหมโผฏฐัพพะเนี่ยโผฏฐัพพะใช่ไหมคะ
ครับ
เนี่ยโผฏฐัพพะก็คือรู้ถูกต้องนะตัวนี้นะอันเดียวกัน พูดไปพูดมารู้สึกว่างงใช่ไหม สิ่งที่สัมผัสเนี่ยรู้ถูกต้องเรียกโผฏฐัพพะเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ายินดีของจิตและเจตสิกเข้าใจนะคะเพราะนั้นเมื่อเอาคำว่าอารมณ์กับเย็นมารวมกันเรียกว่าโผฏฐัพพารมณ์
โผฏฐัพพารมณ์
เข้าใจใช่ไหมคะ ตัวนี้กระทบ กายประสาทใช่ไหมคะ ตัวเย็นเนี่ยค่ะกระทบกายประสาทใช่ไหม ก็เรียกว่าโผฏฐัพพะใช่ไหมคะตัวนี้ค่ะเรียกว่าโผฏฐัพพะโผฏฐัพพา โผฏฐัพพะบวกกับอารมณ์ก็รวมกันนะก็คือโผฏฐัพพารมณ์
โผฏฐัพ
เข้าใจไหมคะ
พารมณ์
ยังไม่รู้เหมือนกันนะอะไรเงี้ยนะ โผฏฐัพพารมณ์
มันละเอียดลงไปอีก
เดี๋ยวก็รู้กันนะ
อ่ะ
โผฏฐัพพารมณ์
โผฏฐัพพารมณ์
อาการกับลักษณะเนี่ยครับความหมาย
อันเดียวกันค่ะ
เหมือนกันใช่ไหมอาการกับลักษณะเย็นอาการเย็น
ค่ะ ใช่ค่ะ อาการเย็นลักษณะเย็น
อากาศเย็นลักษณะ
เหมือนกัน
สภาวะเย็น
เย็น
อย่างนี้เป็นรูปหมด
ค่ะเป็นรูปค่ะ
ยังเป็นรูปอยู่
ใช่ค่ะยังเป็นรูปค่ะ สิ่งที่รู้รูปมี อันนี้ขั้นตอนเขา
ค่ะ
นะคะขั้นตอนเขาทีนี้โผฏฐัพพะเนี่ย มันมีคำว่า
อารมณ์
อารมณ์ เห็นไหมฮะโผฏฐัพพะอารมณ์เดี๋ยวเขียนสวยๆหน่อยก็ได้เนาะไม่ต้องไปเขียนอะไรที่เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยนะ เขียนสวยๆหน่อย อ่ะ โผฏ เห็นไหมฮะ แยกกันใช่ไหมคะ
ครับ
แยกกันระหว่างโผฏฐัพพะกับ
อารมณ์
อารมณ์
ครับ
เห็นไหม โผฏฐัพพะนี่ตะกี้เราบอกว่าเป็นเย็นใช่ไหมคะ
ครับ
เนี่ย อารมณ์เป็นสิ่งที่น่ายินดี
ครับ
สิ่งที่น่ายินดี เย็นเป็นสิ่งที่น่ายินดี เข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจครับ
เย็นนี่ก็คือรูป
ครับ
เย็นนี่ก็คืออารมณ์
ครับ
เนี่ยค่ะผสมกันแล้วแล้วอย่างนี้
ครับ
โอ้โห ได้แล้วนะ เนาะ ตรงไหนอีกที่ยังค้างคาอยู่ไม่ทัน ยกเอาโผฏฐัพพารมณ์มาแค่อารมณ์เดียวนะ ก็คือเย็นใช่ไหมคะ
ครับ
ความรู้สึกเดียวเองอาการเดียวเอง
ร้อนอ่อนแข็งตึงทั้งหมดอันเดียวกัน
ร้อนนี่ยังไม่ได้ยกต้องออกไปข้างนอกก่อนถึงจะยก
<laughs>
ตอนนี้909นี่หย่อนตึงก็มีใช่ไหมคะ
ครับครับ
เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงมีเพราะนั้นยกมาตรงนี้เลย ไม่ว่าจะเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงนั่นนะเขาก็คือ
อารมณ์
อารมณ์ และอารมณ์นี่ก็คือเป็นสิ่งที่น่ายินดีของ
จิตและ จิตและเจตสิก
จิตและเจตสิก
ครับ
เจตสิก
ตามทวารของตนใช่ไหม
ใช่ครับ
ทวารมีทั้งหมด
หก
6ทวาร
ครับ
นะคะเพราะนั้นไม่ว่าจะเห็นทางตา ได้ยินทาง
หู
หูหูได้ยิน
วิว
จมูกได้กลิ่น
ครับ
ลิ้นรู้
รสชาติ
รส
รส
กาย
สัมผัส
ถูกต้องสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงหรือ
ร้อนแข็ง
ครับ
ว่าทางใจ ทางใจนี่จริงๆอ่ะจิตต้องเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะแต่ตรงนี้เนี่ยท่านยกเอาภวังค์19มาจริงๆแล้ว สภาพนามธรรมทั้งหมดที่เป็นจิต
89
กับเจตสิกทั้งหมดเลยนะคะ
52 ครับ
เกิดทางใจ
ทางอารมณ์
โดยมากนะคะโดยมากเลยนะ ที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเป็นบางส่วน ถูกไหมคะทีนี้ถามก่อนว่า
ตั้งใจ ตั้งใจ
ชั่วโมงแรก ก็แบบโอ้โหอะไรเนี่ยมาอะไรเนี่ย ไหลมาเยอะเลย จะถามว่า ปกติแล้วเวลาเราหลับสนิทนะคะ
ครับหลับสนิท
สนิทเลยนะ
ขีดเส้นใต้ครับหลับสนิท
ขีดเส้นใต้ว่าหลับสนิทเลยวงกลมไว้เลยตรงนั้นนะ
ครับครับ <laughs>
รู้สึกตัวไหมคะ
ไม่ หลับสนิทไม่
เดี๋ยวจะแยกเป็นสองฝั่งเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ ไม่ ก็มันหลับสนิทอะ
รู้สึกตัวไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
เพราะหลับสนิท
แม่บอกไม่รู้นะ
หลับสนิท
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้คุณรักล่ะ
ไม่
ไม่รู้สึกนะคุณมโน รู้ไหมคะ
ไม่แน่เลย
ไม่แน่ใจโอ้
เพราะว่าหลับสนิท
มีคน
พออาจารย์ถามนี้ก็เลยไม่แน่ตอนแรกแน่ใจว่าไม่แต่พออาจารย์
นี่ไม่รู้เลย
ผมว่ารู้
ถามย้ำนี้ก็เลยชักไม่แน่ใจมันต้องมีอะไรเข้ามา
ผมว่ารู้สิครับต้องรู้
มันเหมือนมีอะไรเข้ามา
เราไม่รู้เพราะเราไม่
ไม่อาจจะ
เหมือนมี
เอางี้
ว่าไม่
วิญญาณเข้ามา
ขออย่างนี้ใครบอกรู้สึกตัวยกขึ้นค่ะ
ถ้าหลับสนิทมันไม่น่าจะ
หลับสนิทไม่รู้สึกตัว
หลับสนิทไม่รู้สึกตัว
หลับสนิท
ไม่รู้สึกตัวหลับสนิทไม่รู้สึกตัว
ไม่รู้เพราะหลับสนิทนี่ไม่รู้จริงๆเพราะเกิดกับตัวเลย
พอบอกว่าหลับสนิทแล้วไม่รู้สึกตัวยกมือขึ้น
ไม่รู้สึกตัว เอาแล้วนะ
โอ้ เอา
ไม่แน่ใจ พยากตายอยู่ครับ
อ๋อไม่อยากกระตาย
ถูกหมดทุกข้อ
ผิดหรือถูกอาจารย์เฉลยเลยค่ะ
ฮะ
ถูกหมดทุกข้อ
ผิดหรือถูกเฉลยเลยค่ะจะได้รู้ว่าผิดหรือถูก
ไม่ใช่เพราะว่า ในความคิดผม
โอ้โหแม่
ความคิดผมว่าเพราะว่ามันสัมผัสแค่ตัวนั้นมันดับเฉยๆตัวอื่นมันยังทำงานปกติไง
ใจเย็น ให้เขาออกเหตุผลกันแม่
ก็นี่ไงทำให้คิดไงแต่ว่าก็ไม่เอาก็ตอบไปอย่างนี้ก่อน
ใช่ไหม เพราะบางส่วนแค่บางส่วนแค่มันดับลงแต่มันอื่นยังทำงานอยู่
ตกลงว่าหลับสนิทคือ
เราตอบตามความคิดเราคือไม่
ไม่รู้สึกตัว
อ่า
ไม่รู้สึกในความคิดเรา
นะ ไม่รู้สึกตัวนะ
เอาตามแบบว่าเมื่อกี้ไม่ต้องเอานี้มาใส่เอาตาม
เพราะอะไร
เหรอ
เออไม่ต้องเอามาใส่
ขณะที่ เพราะอะไรขณะที่หลับสนิทจึงไม่รู้สึกตัวเราไม่เกี่ยวกับความฝันนะ
โอ้อันนี้มันหยุดมันทำมันหยุดงานหยุดทำงาน
หยุดทำงาน
เหมือนอะไรนะ การสัมผัสต่างๆหยุดทำงาน
ไม่หยุด
ตาหูจมูกลิ้นกายหยุดทำงานอันนี้ปิดประตูก่อนใช่ไหม
เนาะ ไม่หยุดไม่ตาย
กรึบอย่างเงี้ยหลับเลยรู้เรื่อง
ปิดสวิตช์ก่อนใช่ไหมตาหูจมูกลิ้นกายนี่ปิดก่อนใช่ไหม
อารมณ์มันหยุดทำงานหรือเปล่า
ใช่ใช่มันไม่
เออใช่
แต่ใจ
อารมณ์
ทางใจ ปิดไหม ปิดสวิตช์ไหม
ปิด
ใจไม่น่าติด
ไม่รู้
ใจไม่น่าปิดถ้าปิดก็ตายแล้ว
คุณรัก
ไม่รู้แต่ว่าเราใน
ใจไม่ติด
แต่ก็เราไม่รู้สึกหรอกว่าใจทำอะไรคือหลับแต่ความ
เราไม่รู้สึกในตัวของเราไงเราหลับ
แต่ว่า
รู้สึกไม่มี
กายหลับ
เจอแค่ว่ารูปมันหลับเนาะ
ไม่ถ้าจิตรูป
ใช่
ตัวนี้มันหลับเนี่ยหลับเฉย
มันหลับ เจตสิกก็ต้องหลับตามไหม กาย
ๆอารมณ์
กายหลับ
โอเคโอเค
อารมณ์
อาจารย์บอกโอเค
อารมณ์เงียบอารมณ์นิ่ง
เฉลยเฉลยเฉลย
เดี๋ยวไปไกลเดี๋ยวไปไกล
เลยค่ะ
เดี๋ยวไปไกลเดี๋ยวไปไกล
นี่มาทางนี้
เดี๋ยวไปไกล
จบละ
ขณะที่หลับสนิทเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยปิดสนิทเลยนะปิดประตูหมดเลย
ได้ ได้
ใช่
ทางใจยังไม่ปิดประตูนะ
นะใช่
ค่ะ
แต่ว่าปิด
ปิด
ไม่ปิดแต่ปิดค่ะ
ใช่ค่ะไม่ปิดแต่ปิด
แต่ปิดค่ะ
ค่ะ
ปิดกับไม่ปิดคือ
ใช่ไม่ปิดแต่ปิด
ที่ปิดเพราะว่าปิดรับอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้น
อ่
อ๋
กาย
า
อปิดแค่นี้
ใช่ไม่ปิดแต่ปิด
ที่ไม่ปิดก็คือ
ร้อนแต่
ยั ทำงานในส่วนของ
งาน
มโน
ทำ
ภวังค์
มโนอยู่
มโน ใช่ภวังค์อยู่
เออ
ครับ
แต่คิดเราก็ไม่รู้อ่ะแต่
นะ
ใช่
เป็นอยู่ในภวังค์
อ๋อ
ใช่ใช่
เพราะอะไรจึงคิดจึงไม่รู้เดี๋ยวมีคำตอบต่อไป
อ่า
เห็นไหม
พอเราคิดนะเราก็ไม่รู้ว่ามันคิดอะไรเวลานั้นอ่ะเพราะมันอยู่ในภวังค์เพราะ
มันคิดนี่โดยมากเนี่ยมันเป็นเรื่องอดีตอารมณ์
ทั้งหมดมันกาย อ๋อ
ใช่
ดังนั้นอารมณ์ที่เรารับเนี่ยมันเหมือนมีสามการนะ
ใช่ใช่จริง
มันมีปัจจุบันอดีตอนาคตใช่ไหมคะมันเหมือนมีสามการนะ
ครับครับ ครับ
ค่ะ
แต่พอมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยโดยมากเนี่ยตัวภวังค์เนี่ยก็จะรับอารมณ์ที่เป็นอดีตอารมณ์
อดีตอารมณ์เท่านั้นหรือว่า
อดีตอารมณ์อ่ะ
จริงส่วนใหญ่
อดีตอารมณ์อ่ะ
หรือ
อดีตอารมณ์
มันเป็น
ว่า
อ่ะ ทั้งหมดเลย
ทั้งอ๋อ
ว่าโดยรวมมันคืออดีตอารมณ์เลย
มันเป็นแค่อดีตอารมณ์
ค่ะเป็นอดีตอารมณ์คิดว่าแบบอนาคตที่เรามโน
แต่จะมีช่วงหนึ่ง ก่อนที่คือเดี๋ยวจะ
ค่ะ
ทำรูปแบบให้ว่าช่วงไหนที่ภวังค์
เจ้าค่ะ
รับปัจจุบันอารมณ์จึ๊กหนึ่ง
ค่ะ
หลังจากนั้นภวังค์ก็กลายเป็นรับเป็นอดีต
อดีต
อดีต
อารมณ์ไป
เจ้าค่ะ
นะคะและจะมีช่วงเป็นสามการขั้นก็คืออดีตปัจจุบันอนาคตอดีตปัจจุบันอนาคตอย่างเงี้ย มันจะมีช่วงขั้น เรื่องพวกนี้นะ มันสำคัญตรงนี้แหละ นั้นพวกเราที่อยู่แบบฟุ้งซ่าน
ค่ะใช่
ตรงนี้มีส่วนเกี่ยวข้องมาก
<laughs> ใช่ใช่ใช่
แล้วฟุ้งไม่ได้ฟุ้งธรรมดา นะวันวันหนึ่งเนี่ยรับมานะทั้งหมด6ทางเลย เห็นไหมฮะทวารแปลว่าทางใช่ไหมฮะ รับมาทั้งหมด6ทางเลยทวารแปลว่าประตูนั่นแหละค่ะ นะถ้าปิดประตู รับไม่ได้หลับตาก็ไม่เห็นรูป
ครับ
นะ ทีนี้เราพยายามอุดหูแล้วเสียงก็ยังมีอยู่อ่ะ <laughs> จะบอกว่า เมื่อ หูเนี่ยนะ ถ้าเราจะปิดเนี่ยปิดโดยตัวเราเองเนี่ยมันได้ยินนะว่าเสียงลมที่ออกหูอย่างวิ่งวิ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่ที่ปิดสนิทก็คือช่วงหลับสนิทนั่นแหละ เขาปิดจริงๆอันนั้นเขาปิดจริงๆตาก็ปิดจริงๆตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยปิดหมดขนาดเรานอนกลางคืนนะคะ นอนกี่ชั่วโมงแล้วอยู่ในท่านั้นน่ะ แล้วมารู้สึกตัวอีกทีเมื่อยไหมฮะ เมื่อยไหมคะ
เมื่อย นั่งก็เมื่อย
นั่งก็เมื่อยอยู่แล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวให้พักนะ เริ่มเรียกร้อง เดี๋ยวให้พักนะ เดี๋ยว จะบอกว่าอย่างนี้ว่าในส่วนของการที่ช่วงที่ถ้าเราเนี่ย รู้สึกตัวขึ้นมาแล้วเรารู้สึกเมื่อยอะค่ะนั่นแหละค่ะอันนั้นก็คือเขาทำงานแล้วช่วงที่กายค่ะประตูกายอะประตูทางกายเปิด นะ ช่วงที่เราหลับสนิทมันปวดนะร่างกายเขาก็มีมันเป็นเวทนาของเขาอยู่แล้วแต่ทีนี้ว่า วิญญาณที่มาอาศัยกายเรานั้นเนี่ยยังไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของกายภาษาทะ นอนทับขนาดนี้ใช่ไหมคะหลายชั่วโมงเลยอะ
ครับ
แต่ไม่รู้สึกตัว
ครับ
ไม่รู้สึกปวดด้วย
อ่า
แต่มารู้สึกตัวอีกที วิอันนั้นน่ะคือเปิดประตูกายละ เมื่อเปิดประตูกายเสร็จประตูใจก็ต้องเปิด เมื่อกายเปิดใจก็ต้องเปิด นะ